สวัสดีครับ สวัสดีแล้วมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยว จะมาเปลี่ยน ถ่าน ไอ้กุญแจรีโมทของ ฮาร์เลย์นะครับ อยู่ข้างในนี้นะ ก็ที่รถมันจะขึ้นเตือนนะครับ เป็นข้อความผมก็จำไม่ได้แล้วมันเขียนว่าไง มันจะเขียนว่าประมาณว่า low bat นะฮะ ตอนแรกก็คิดว่า low bat ที่ที่รถ ที่แบตเตอรี่ของรถมันไม่ใช่นะครับอ่าก็ยังงงว่าเพิ่งชาร์จทำไมฟ้อง low bat มันเป็น อ่ามันจะฟ้องว่าไอ้ ไอ้ keyless ของเราเนี่ยมันมัน มัน low battery แล้วครับ เดี๋ยวมาลองแกะกันดูนะครับผม ตัวแบตเตอรี่เดี๋ยวแป๊บนึงใช้ไซส์นี้นะครับ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นี่นะครับ ของแท้จะมีบาร์โค้ดอยู่ที่หลังนะครับ อตอนซื้อก็สังเกตนิดนึงนะครับ ราคาต่างกันนิดเดียว ของแท้กับของปลอม ออกมาแล้ว นี่นะอันนี้ของใหม่นะครับเดี๋ยวให้ไปดู อันนี้ของเก่า มองเห็นหรือเปล่าเออเงาจัง กดกดมันลงไปที่เดิม ก็เดี๋ยวก็ไปลองเทสกับรถนะครับ เรียบร้อย ตัวนี้มันจะเป็นกล่องที่มากับรถนะครับ รถผมเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นะ มันจะให้ กุญแจ keyless ตัวเนี้ย มา สองอันครับผม ตัวนี้เลยมีกล่องมาให้ ไม่รู้ว่าปี ยี่สิบอ่ะมันจะมีแบบนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าปี ยี่สิบเนี่ยรถมันถูกลง นะ แล้วก็เขาจะตัด จะตัดกุญแจตัวนี้ออกไปครับกุญแจ keyless เนี่ยมันจะให้แค่อันแค่อันเดียวนะครับ ปี ยี่สิบ จะได้มาแค่อันเดียว แล้วเท่าที่ที่ทราบมาก็คือมันจะไม่มีระบบกันขโมยนะครับ ของปี ยี่สิบฮะ อ่ะปี สิบเก้า ผมก็จะมีฮะเพราะมันมันตัวมัน แปดแสนห้าหมื่น แล้วนะไอ้ตัวนั้นมันน่าจะประมาณ แปดแสน ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆคิดจะเล่นมือสองก็ดูปีนิดนึงครับที่มันต่างกันแค่หลักเดือนเนี้ยแต่ว่า เราจะได้ออปชั่นเพิ่มมานะครับตรงนี้ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเนี่ยก็ยังไม่แกะดีกว่าครับ เอาไว้งี้ก่อนยังไม่เปลี่ยน ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมไว้ใช้แค่แค่ดอกเดียว ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนเดิมฮะอันนี้ ผมซื้อเพิ่มนะไอ้ตัวอันนี้ฝาถังน้ำมันครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นล็อกคอ เก็บไป เข้ากล่อง ก็ไม่มีอะไรครับแค่นี้เองคลิปสั้นๆ โอเคครับลากันเท่านี้ครับผม